สวัสดีตอนเช้าค่ำวันครับ วันนี้ท้องฟ้าครึ้มๆ นะครับ วันนี้จะมาดูนะครับ ตะวาครับ
ยังบ่ได้เห็ด <laughs> ได้ดอกเดียว
เมื่อวานถมๆ ไว้นะครับ ดอกน้อยๆ มัน
เมื่อวานเฮาถมดอกน้อยไว้ ครับ มื้อนี้มันสิเหลือบ่ เฮามาเบิ่งกันเนาะ
มาเบิ่งกันเลยครับ ไปเลย อันนี้คอยดูแล้ว มาไปครับ โอ้ สามสี่ดอกครับ
เมื่อวานก็ไดีเหยียบนี่ หัก เสียดายมันดิ
ช่วงนี้ได้ชมคลิปเก็บเห็ดแดงก่อกันอยู่นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อนะครับ ช่วงนี้เก็บเห็ด เห็ดยังบ่วายเตื้อนะครับ เห็ดยังมีกันอยู่ มาเก็บกันอยู่ครับ ชมกันไปม่วนๆ นะครับ ลุ้นด้วยกัน มาเก็บเห็ดด้วยกันเนอะ
ม่วนๆ นะกัน
ม่วนครับ นี่มันปีหนึ่งครับนี่
เหลือดอกขมไว้หมู่บ้านทั้งนั้นเนี่ย เห็ดยังไง ใหญ่ เริ่มใหญ่ไวขนาดนี้
เริ่มใหญ่ไว นี่บอกครับ ออกริมข้างถนนครับ
อุ้ย พุ่นดอกนี่
เคลียร์มันทุกคน โอ้ ดอกของตูมกำลังงามครับ
เอ้ย ปะหันแล้ว ปะหันแล้ว เอาไปก่อน อีกสามดอกกลุ่มเนี่ย น้อยค่ะ เห็ดจังสี่ เห็ดดอกเดียวฮะ เกือบเท่า กลุ่มนี้เจอหนึ่งดอก ไม่มีเพื่อน อึ๊บ
หนึ่งดอกครับ โอ้ งาม แดงก่อ เอ้ย พี่น้อง ไปเห็ดแดงก่อ ดอกงามๆ นะครับนี่ งามเลย ดอกสวยๆ ครับ สวย
เห็ดนี่ก็นานใหญ่เนาะ มึงดอกยังน้อยอยู่นี่หว่า จอบแล้วจอบอีก <laughs> นั่น
พุ่น พุ่น พุ่น
เห็ดแดง เห็ดสามมี
มีอีกไหม
เมื่อวานเก็บไปสองดอก อ้าว ถึงเวลาทางนี้
บานทะเลอพะลาแล้วเว้ย ดอกกำลังงามๆ ครับ
ใส่ตาละ
โอ้ย เห็ดขมิ้นเหลืองงามครับนี่ โอ้ ขนาดสวยสวยสวยครับ มีดอกไหม ดอกไหม ดอกหนึ่ง นี่ โอ้ สองดอกงามๆ ครับ
โอ้ย
โอ้ย แมงก็เจาะกิน
แดงสดใส มาทางนี้ มาทางนี้ คือดอกงามแท้ จ้าจีเมื่อวานบ่เห็นกันนะ
โอ้ ดอกงามๆ ตุ้มๆ ใหญ่ๆ สุดยอดเลยครับเนี่ย
โอ้ย ปลาหลายๆ เต็มตาเร็วเนาะ
ปลาหลายๆ ดอกเต็มตาเร็วนะ
มาทางนี้ ทางนี้เห็ดใหญ่เร็ว เมื่อวานนี่บ่เห็นเลยนี่ อุ๊บ โอ้โห
ไม้เก่าเฮาน่ะ
ยังพอได้เก็บ มื้อนี้สิพาไปไม้ใหม่นะ
ดอกน้อยดอกนึงนะ
ไหน
นี่นะ ดอกนึง
ดึงดึง จ๊ะเอ๋ แทงแทงแทง
โอ้ย สองดอกกันแล้ว สองพี่น้อง รักกัน อยู่ด้วยกัน
แทงแทงแทง สวยๆ เลย ป๊าด
ยังแม่
โอ้ย
ยังสาวแนท โอ้ เห็ดแดง กำลังจีๆ เลยพี่น้อง
มาบักหลาย
ไป ดุนๆ มาเก็บด้วยกัน เก็บด้วยกันครับ
พี่ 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 โอ้ พี่ ว้าย
หลายขนาด แดงจุมุจิมิ
เอ้ย
จีจีริดจะรัดครับ
เก็บ เก็บ เก็บ
สาวแนทจัดการเลย จัดการ จัดการก่อน มื้อนี้บ่มีคน
เพื่อเหยียบมันโว้ย เมื่อวานก็มาได้บ่เห็นนี่ กำลังออก เมื่อวานเฮาเที่ยวทางนี้ เมื่อวานเฮาก็แวะมาแวบๆ เนาะ
ดอกตูมสวยๆ ทั้งนั้นน่ะ
เก็บม่วนขนาด อุ้ย พุ่นพุ่นพุ่น สุดยอด สุดยอด
ยอดเลย โอ้โห
ว้าย <laughs> มื้อได้เก็บเห็ดบ่หักแน่นอนนี่เนาะ ค่อยๆ อันนี้เพิ่น
ค่อยๆ เก็บม่วน เก็บม่วนครับวันนี้
มาอีกแล้ว
ส้มชิมกับมันๆ จะเพิ่งเบื่อเพิ่งไก่กันเด้อ ตอนนี้เห็ดแดงกำลังออกครับ เห็ดแดงก่อ มีหยังก็ โอ้ แดงเลยครับ
แดงเต็มตาเลย <laughs> โอ้ย
นี่อีกดอกหนึ่งครับ นี่แดงก่อ ลองจุ่มๆ ดอกเดียวมีหมู่แล้วก้า แดงหรือบ่ นี่ละ
อีกสองดอก โอ้ย กิ๊กมาจากกัน เต็มตาแล้ว ได้ครึ่งตา
ฝนก็สิปล่อยๆ มาแล้วพี่น้องเอ้ย จะให้จะกลับเมือบ้านก่อน ปิ๊กบ้านก่อน ช่วงเจ๊านี่จะปิ๊กบ้านก่อน ฝนก็จะตกมาแล้ว ครับ สรุปผลงานวันนี้ครับ ตอนเช้า วันนี้เห็ดขมิ้น หรือเห็ดมันปูยังมีอยู่ครับ ข้างๆ มีอยู่ วันนี้มีเห็ดสวยๆ ครับวันนี้ เห็ดแดงก่อ งามๆ ครับ
ฝนสิตกแล้วจ้า
ฝนจะตกละ
พอแล้ว ฝนตก
ตอนเช้านี่จะ ซ้ำนี่แหละ ครับ จะกลับไปบ้านก่อนนะครับ ช่วงเช้านี้นะครับ
บ้านอยู่ใกล้ๆ นี่จ้า หาเห็ดใกล้ป่าใกล้บ้าน
เดี๋ยวถ้าช่วงบ่ายถ้ามีก็
จะมา ช่วงบ่ายฝนตก หยุด ก็สิมาเลาะใหม่
จะไปเลาะใหม่อยู่ เข้าตี้ใหม่ หมายใหม่นะครับ สำหรับตอนเช้านี้ก็ สองเฮาสองคนก็จะลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ คนมักเลาะป่าอีสานพาลุย ปิ๊กบ้านก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ